ชาดก ห้าร้อย ชาติ อกาลราวิชาดก ชาดกว่าด้วย ไก่ขันไม่ถูกเวลา สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้ท่องบนไม่เป็นเวลารูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ คราวนั้นมีภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง เป็นกุลบุตรชาวพระนครสาวัตถี บรรพชาในพระศาสนาแล้ว มีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปเจ้าต้องตั้งใจศึกษาพระธรรมของพระพุทธองค์นะ ครับอาจารย์ ข้าจะต้องตั้งใจ ด้วยความเป็นภิกษุใหม่ ภิกษุหนุ่มจึงไม่รู้เวลาว่าเวลาใดควรทำวัตร เวลาใดควรปรนนิบัติ เวลาใดควรเล่าเรียน เวลาใดควรท่องมนต์ จึงได้ส่งเสียงดังในขณะที่ตนตื่นขึ้น เอาละ วันนี้จะท่องบทสวดไหนดีนะ ภิกษุหนุ่มส่งเสียงดังรบกวนภิกษุรูปอื่นๆ อย่างไม่รู้เวลา ทั้งในปฐมยาม มัชฌิมยาม และปัจฉิมยาม ทำให้ภิกษุทั้งหลายไม่เป็นอันได้หลับได้นอน โอ้ยอะไรกันเนี่ย ดึกดื่นขนาดนี้ ใครยังสวดมนต์อยู่ได้ สงสัยจะเป็นภิกษุบวชใหม่ ยังไม่รู้เวลา ไว้พรุ่งนี้ค่อยไปเตือนก็แล้วกัน ไม่เพียงแต่ส่งเสียงรบกวนภิกษุรูปอื่น แม้ในยามทำวัตร ภิกษุนั้นก็ทำกิจอื่น ไม่มาร่วมทำวัตรกับภิกษุรูปอื่นๆ ทำไมภิกษุใหม่ยังไม่มาทำวัตรอีก ไม่รู้สิ สงสัยคงจำวัดอยู่มั่ง เมื่อคืนก็ส่งเสียงดังทั้งคืน จนข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย พวกท่านก็ได้ยินเหมือนกันหรือ แบบนี้ไม่ไหวต้องตักเตือนกันบ้างแล้ว เรื่องที่ภิกษุใหม่ไม่รู้วัตร หรือสิกขานี้ เป็นที่กล่าวถึงในหมู่ภิกษุที่อยู่ในธรรมสภา ภิกษุทั้งหลายต่างพากันกล่าวโทษภิกษุใหม่นั้น ใช่เจ้าหรือเปล่าที่ส่งเสียงตอนดึกๆอ่ะ ทุกคืน เออ ข้าแค่ท่องคำสอนของพระศาสดาเท่านั้นเอง น้อยยังไม่สำนึกอีก เจ้าไม่รู้ตัวหรือว่าทำให้พวกเราไม่ได้นอนทั้งคืน เจ้าบวชเป็นพระแล้ว ยังไม่รู้จักแยกแยะ เวลาไหนควรทำอะไร เวลาไหนไม่ควรทำอะไรอีกหรือ พระศาสดาเสด็จผ่านมา เมื่อภิกษุทั้งหลายกำลังกล่าวโทษภิกษุใหม่อยู่ จึงทรงตรัสถามภิกษุเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร พวกเรากำลังตักเตือนภิกษุใหม่ เรื่องปฏิบัติกิจไม่ถูกเวลาอยู่พระเจ้าข้า ภิกษุใหม่นี้ทำให้พวกหม่อมฉันไม่ได้หลับทั้งคืนเลยพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุนี้ส่งเสียงไม่เป็นเวลา แม้ในกาลก่อน ก็ส่งเสียงไม่เป็นเวลาเหมือนกัน และเพราะความที่ไม่รู้กาล หรือมิใช่กาล จึงถูกบิดคอถึงสิ้นชีวิต พระศาสดาตรัสกับภิกษุทั้งหลาย จึงทรงนำอดีตนิทานมาเล่าดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดในสกุลอุทิจพราหมณ์ เมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัยได้ศึกษาศิลปวิทยาจนสำเร็จทุกอย่าง แล้วได้เป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ในพระนครพาราณสีนั่นเอง ความรู้ที่เราร่ำเรียนมา เราจะถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้มีความรู้เหมือนเรา พระโพธิสัตว์เป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีในกรุงพาราณสี มีมานพฝากตัวเป็นศิษย์ประมาณห้าร้อยคน ข้าขอฝากตัวเป็นศิษย์อยู่รับใช้ท่านขอรับ ดีแล้วเจ้าจงตั้งใจศึกษาร่วมกับมานพทั้งหลายเถิด ครั้งนั้นมีลูกไก่ตัวหนึ่ง พลัดหลงเข้ามายังสำนักของพระโพธิสัตว์ มานพทั้งหลายจึงเลี้ยงลูกไก่นั้นไว้ ลูกไก่นี่มาจากไหนกันนะ สงสัยจะหลงเข้ามา น่าสงสารจริง เราเลี้ยงมันไว้ดีกว่า เลี้ยงไว้ทำไมเปลืองข้าวเปลืองเปล่าๆ ตัวเล็กแค่นี้ กินก็ไม่ได้ ก็เพราะกินไม่ได้น่ะสิ ถึงต้องเลี้ยงไว้ให้มันโต จนเอามากินได้ เจ้าลูกไก่ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี จากพวกมานพจนมันโตขึ้น ทุกๆเช้าเจ้าไก่จะขันเพื่อปลุกมานพทั้งหลาย ให้ตื่นมาศึกษาศิลปวิทยา อ้าว ตื่นตื่น ไก่ขันแล้ว เตรียมตัวไปเรียนกันดีกว่า แหม ขันปลุกข้าทุกเช้าแบบนี้ เลี้ยงไว้ไม่เสียข้าวเปลือกจริงๆ นั่นสินะ นี่ถ้ามันไม่มีประโยชน์ พวกเราก็คงได้กินไก่ย่างแน่ๆ หลังจากทำหน้าที่ขัน ปลุกมานพทั้งหลายอยู่หลายปี เจ้าไก่นั้นก็ได้ตายลง ทำให้มานพทั้งหลายตื่นสาย ส่งผลให้การเรียนแย่ลง เออ ตื่นสายอีกแล้ว ตั้งแต่เจ้าไก่นั้นตายไป ข้าก็ตื่นสายทุกวันเลย ข้าว่าเราน่าจะหาไก่ตัวใหม่มาทำหน้าที่ปลุกพวกเราแทนนะ พวกเจ้านี่ใช้ไม่ได้เลย แค่ไม่มีไก่ก็ตื่นสายกันแล้วหรือ เอาแบบนี้สิ เดี๋ยวข้าจะปลุกพวกเจ้าเอง ทำพูดดีไป เมื่อเช้าตอนพวกข้าไปเรียน เจ้ายังไม่ตื่นเลยด้วยซ้ำ พวกมานพเที่ยวแสวงหาไก่ตัวใหม่มาแทน จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่พวกมานพกำลังหาฟืนอยู่ในป่าช้า ก็พบไก่ตัวหนึ่ง พวกเรานั่นไก่ ไหนๆ ดีเลย ตัวอ้วนๆแบบนี้ ย่างกินกันอร่อยแน่ เจ้านี่คิดแต่เรื่องกิน ไก่นั่นน่ะ น่าจะขันปลุกพวกเราตอนเช้าได้ พวกเรามาช่วยกันจับไก่ดีกว่า พวกมานพช่วยกันจับไก่ใส่กรง แล้วนำกลับมาเลี้ยงยังสำนัก แต่ไก่ตัวนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าควรขันในเวลาใด เพราะมันเติบโตในป่าช้า บางคราวก็ขันดึกเกินไป บางคราวก็ขันเอาเวลาอรุณขึ้น อ้าว ตื่นได้แล้วพวกเราเช้าแล้ว รีบไปเรียนกันดีกว่า ทำไมเช้าเร็วนักล่ะ ข้ารู้สึกว่าเพิ่งนอนไปเมื่อตะกี้นี่เอง นั่นสิ เอ๊ ดูสิ ยังมืดอยู่เลย เจ้าไก่นี่ขันผิดเวลา ถ้าอย่างนั้นก็นอนต่อแล้วกัน สงสัยมันยังไม่ชินกับที่นี่ ข้ากำลังฝันเพลินๆอยู่เลย นี่จะฝันต่อจากเมื่อกี้ได้อีกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เมื่อถึงเวลาที่มานพทั้งหลายตื่นมาเพื่อเตรียมตัวเรียนหนังสือ เจ้าไก่นั้นกลับไม่ขันบอกเวลา กลับส่งเสียงขันในยามเที่ยงแทน อ้าว ตื่นตื่น นี่ข้าต้องพูดแบบนี้อีกกี่รอบเนี่ย เช้าแล้วหรือ ข้ารู้สึกหลับสบายจริงๆ โธ่ นี่มันเที่ยงแล้ว พวกเรานอนหลับก็ไม่รู้เรื่องเลย โห เจ้าไก่นั่น ทำพิษอีกแล้ว มานพทั้งหลายคิดว่าไก่นั้นยังคงไม่ชิน ที่ต้องมาอยู่ในสำนัก จึงขันผิดเวลา จึงพยายามอดทนอยู่หลายวัน แต่เจ้าไก่นั้นก็ยังขันผิดเวลาอยู่ทุกครั้ง จนมานพทั้งหลายเริ่มทนไม่ไหว เจ้าไก่นั่น มันขันผิดเวลาตลอดเลย นี่ข้าจะทนไม่ไหวแล้วนะ มันเล่นขันปลุกทุกคืนแบบนี้ข้านอนไม่หลับเลย ข้าก็เหมือนกัน มันขันตอนเที่ยง ทำให้ข้าอดเรียนตอนเช้าเลย ไหนว่าเจ้าเป็นคนตื่นเช้ายังไงล่ะ เจ้าไก่ตัวนี้ทำให้พวกมานพไม่มาศึกษา บางคนหลับเวลาเรียน บางคนท่องจำได้แล้วก็กลับลืม ต่างก็คิดว่าหากเลี้ยงไก่ตัวนี้ไว้ คงทำให้เสียการเรียนเป็นแน่ ถ้าเราเก็บไก่ตัวนี้ไว้ เราคงไม่ได้เรียนเป็นแน่ นั่นสิ เราเอามันไปปล่อยดีกว่า ปล่อยก็โง่สิ เลี้ยงมาขนาดนี้แล้ว ข้าว่า เราเอามาย่างกินกันดีกว่า เจ้าเห็นแก่กินอีกแล้ว ถ้างั้นข้ากินคนเดียวก็ได้ เมื่อเห็นว่าไก่ตัวนี้ไม่สามารถขันบอกเวลาได้ หนำซ้ำยังทำให้เสียการเรียน พวกมานพจึงฆ่าไก่แล้วนำไก่มาย่างกินเป็นอาหาร อ้าว สุกหรือยัง ข้าหิวแล้วนะ นี่ไงสุกแล้ว มากินกันเถอะ หือ อร่อย อร่อย ฝีมือย่างไก่ของเจ้าเนี่ย ข้ายกนิ้วให้เลย อร่อย แหม ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่กินซะอีก ว่าแต่ข้าเห็นแก่กิน ดูเจ้าสิ กินเอากินเอาไม่รอใครเลย หลังจากนำไก่ไปย่างกินกันแล้ว วันต่อมา มานพทั้งหลายก็กลับมาศึกษาเล่าเรียน กลับได้ตามปกติกับอาจารย์ แล้วจึงรายงานกับอาจารย์ มานพทั้งหลาย พวกเธอมาเรียนกันได้ตามปกติแล้วหรือ ขอรับอาจารย์ พวกเราได้จัดการต้นเหตุของปัญหาไปแล้ว จัดการซะอิ่มแปร่เลยขอรับ พวกเราฆ่าไก่แล้วจัดการย่างกินไปแล้วขอรับ มานพทั้งหลายเอ่ย ที่ไก่ตัวนี้ต้องถึงแก่ความตาย เพราะมันเจริญเติบโตโดยไม่ได้รับการสั่งสอน ไม่ได้เติบโตอยู่กับพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ในสำนักอาจารย์ ย่อมไม่รู้จักการที่ควรขัน หรือและไม่ควรขัน พระโพธิสัตว์แสดงเหตุนี้แล้ว ก็ดำรงชีพอยู่ตลอดอายุขัย แล้วไปตามยถากรรม พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ไก่ที่ขันไม่เป็นเวลาในครั้งนั้น กำเนิดเป็นภิกษุนี้ พวกมานพกำเนิดเป็นพุทธบริษัท อาจารย์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ